ทำไมคนเราต้องมีฟันคุด ก็จริงนะ มีมาทำไมก็ไม่รู้ ขึ้นก็ไม่ดี แปรงก็ไม่ถึง ทิ้งไว้ก็ผุ มีปวดอีก งั้นธรรมชาติจะสร้างฟันคุดขึ้นมาทำไม วันนี้เลยจะมาเล่าทฤษฎีนี้ให้ฟังกัน อันนี้ต้องย้อนกลับไปนานเลย สมัยก่อนจากการสันนิษฐานน่ะ เขาสันนิษฐานกันว่าบรรพบุรุษของเราเลยอ่ะ มีการวิวัฒนาการร่วมกันมากับลิง ต่อมาก็มีการแตกแขนงเป็นโฮโมอิเล็กตัส โฮโมซาเปียนอะไรต่างๆ แต่อยากให้นึกภาพเป็นลิงนะคะ หลังจากนี้ก็จะขอพูดเป็นลิงนะ จะได้เข้าใจง่ายๆหน่อย ซึ่งเจ้าลิงเนี่ยโครงหน้าของเขานะคะ จะมีขากรรไกรที่ยาว แล้วก็มีความกว้างกว่า หรือเรียกให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือปากยื่นกรามใหญ่นั่นเอง ซึ่งตรงจุดนี้นี่เองที่ทำให้บรรพบุรุษลิงของเรามีพื้นที่ให้ฟันอยู่มากกว่า แต่การที่เป็นแบบนี้เขาก็มีเหตุผลรองรับ เพราะอาหารที่ทานกันแต่ก่อนเนี่ยก็คือจะเป็นอาหารที่ไม่ได้ปรุงสุก เช่นรากไม้ถั่ว พวกนี้ก็จะแข็งมากๆ พออาหารแข็งเคี้ยวยากบรรพบุรุษของเราก็เลยต้องใช้แรงเคี้ยวที่มากกว่าคนในปัจจุบันทำให้แต่ก่อนเนี่ยจำเป็นจะต้องมีฟันเยอะๆ ก็คือ 32 ซี่นั่นเอง โดย 32 ซี่นี้ก็คือจะขึ้นได้แบบไม่มีฟันคุด ต่อมาพอบรรพบุรุษลิงเราฉลาดขึ้น ก็จะมีการแปรรูปอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการหั่นให้ชิ้นเล็กลงทำอาหารให้สุก การแปรรูปพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้อาหารกินง่ายขึ้น ไม่ต้องอาศัยแรงกรามในการบดเคี้ยวเยอะ พอเราไม่ต้องใช้แรงในการบดเคี้ยวเยอะก็ทำให้บริเวณตรงกรามนี้เราเล็กลงไปตามธรรมชาติ แต่พอจำนวนฟันเท่าเดิมแต่ว่ากรามเราเล็กลง เลยทำให้ฟันที่จะขึ้นซี่สุดท้ายในช่องปากขึ้นไม่ได้ พอไปต่อไม่ได้ก็เลยเป็นฟันคุดนั่นเอง เหมือนรักที่ไปต่อไม่ได้ก็เลยเรียกรักคุด แอะล้อเล่น ทีนี้เลยคิดว่าคนในปัจจุบันกำลังอยู่ในช่วงวิวัฒนาการไปแหละ ในอนาคตก็อาจจะไม่มีฟันคุดกันเลยก็ได้ ตอนนี้หมอก็เห็นบ้างนะคะ บางคนที่มาแล้วคือมีแค่ฟัน 28 ซี่ไม่มีฟันคุด อย่างตัวหมอเองก็มีซี่เดียวค่ะ คือปกติฟันคุดจะมีได้ทั้งหมด 4 ซี่เลย คิดว่าตัวฟันคุดในอนาคตของคนที่เกิดมาก็น่าจะเริ่มน้อยลงกันนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้หมดไปเลยก็น่าจะต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ ๆ เลยค่ะ วันนี้ทฤษฎีนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ใครมีฟันคุดกี่ซี่เอาออกหรือยัง คอมเมนต์เล่าให้เพื่อนฟังกันบ้างนะคะ หวังว่าวันนี้คงจะสนุกกันค่ะ ไปแล้วเหมือนเดิมค่ะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบาย